สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้นะคะพี่ลูกเกมมาอ่านมานาประจำวันให้ฟังนะคะพี่ลูกเกมก็หวังว่าพี่กกจะฟังด้วย วันที่ 17 มิถุนายนนะคะ วันพฤหัสค่ะ มีหัวข้อว่าหนทางแห่งความเชื่อ ใน พระคัมภีร์ผู้เผยพระวจนะบทที่ 7 ข้อ 1-8 แล้วก็บทที่ 22 นะคะ หนูจะอ่านให้ฟังในข้อที่ 2 นะคะ ก็คือพระเจ้าตรัสกับ กิเดโอนว่าคนที่อยู่กับเจ้ายังมีมากเกินที่เราจะมอบคนมีเดียไว้ในมือของเขา เกรงว่าอิสราเอล จะทะนงตัวต่อเรา เนื้อหามีอยู่ว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกคัดเลือกในปี 2017 ทีมสหรัฐอเมริกาต้องแข่งขันกับทีมตรีนิแดดกับ โตเบโก นักรบโซก้าได้ทำให้โลกตกตะลึงเมื่อสามารถเอาชนะทีมชาติชายของสหรัฐ ซึ่งอยู่ในอันดับที่สูงกว่าถึง 56 อันดับไปด้วยคะแนน 2-1 ทำให้ทีมสหรัฐอเมริกา พลาดโอกาสเข้าร่วมแข่งฟุตบอลโลกในปี 2018 ชัยชนะของตรีนิแดด และ โตเบโกเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย ส่วนหนึ่งเพราะว่าจำนวนประชากรและทรัพยากรของสหรัฐทำให้ประเทศเล็กๆในแถบ แคริบเบียดูเหมือนคนแคระ แต่ข้อได้เปรียบที่ดูไม่น่าจะเอาชนะได้นี่ก็ไม่อาจทำให้ทีมนักรบโซก้าที่สูง สุดแรง พ่ายแพ้ได้ เรื่องราวของกิเดโอนและคนมีเดียได้แสดงถึง ชัยชนะที่น่าตกตะลึงของนักรบกลุ่มเล็กๆเหนือกองทัพใหญ่เช่นกัน ความจริงแล้วอิสราเอล มีนักรบมากมายถึง 30,000 กว่าคน แต่พระเจ้าทรงคัดเลือกนักรบเพียง 300 คน เพื่อให้ชนชาติอิสราเอลได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จขึ้นอยู่กับพระเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่ขนาดของกองทัพ หรือจำนวนเงินที่มีอยู่ในคลัง หรือความสามารถของผู้นำ การวางใจและเชื่อในสิ่งที่เห็นว่า หรือวัดได้อาจกลายเป็นสิ่งที่ล่อลวงเรา การวางใจและเชื่อมั่นในสิ่งที่เห็นหรือวัดได้อาจกลายเป็นสิ่งที่ล่อลวงเรา ซึ่งนั่นไม่ใช่หนทางแห่งความเชื่อ แม้ว่าบ่อยครั้งจะเป็นเรื่องยากเมื่อเราตั้งใจจะพึ่งพาพระเจ้าเพื่อให้มีกำลังขึ้นในพระองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธิเดชอันมหิทธิฤทธิ์ของพระองค์ แต่เราสามารถเข้าสู่สถานการณ์ด้วยความกล้าหาญ และเชื่อมั่น แม้ว่าเราจะรู้สึกหนักใจและไม่มีความสามารถพอ การทรงสถิตและฤทธานุภาพของพระองค์สามารถทำให้สิ่งอัศจรรย์ภายในเราและเอาขอใหม่นะคะ การทรงสถิตและฤทธานุภาพของพระองค์สามารถทำสิ่งอัศจรรย์ภายในเราและผ่านเรา